2 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 40 41 42 43 44 45 46
สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าเป็นทางตรง
แค่นั้นเอง
พาพี่พีมาขับรถบนทางด่วนนะครับ เออไม่ได้เร็วมาก ก็วิ่งเท่าไหร่นะจ๊ะ
77ค่ะ
77 เนอะ
เพราะว่าขอครูไว้ครูอยากให้วิ่ง100ตอนนี้ 80ไปละ
เออ เออ
<laughs>
ก็วิ่งได้แค่นี้ทางด่วน
ค่ะ
ใจได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อน
เพราะว่าวันที่สองของการขับรถแค่นั้นเอง
เออฮะ ไม่ได้จับรถมา5 ปี
ใช่
วันนี้วันที่สองของการขับรถคันนี้
ครั้งที่สองของการ
ครั้งที่สอง
ขับรถคันนี้
อืม
ก็เลยไม่เร่งตัวเอง
วิ่ง ก็เลยไม่เร่งขับชิวๆสบายๆ
99ไปแล้วเด้อ
100หรือยัง
101อ่ะ
เลยทำตามที่ครูบอกได้แล้ว เออเห็นไหม100แล้ว เออวิ่งชิวๆสบายๆเกรงไหมคะ
<laughs> ไม่เก่งค่ะ
ไม่เกรงสบายๆเนาะ
ค่ะ
เออแหมมันเป็นทางตรงนี่เธอก็ขับได้สิ
ยาก <laughs>
เออ แต่อย่าลืมว่าไม่ได้ขับมา5 ปีแล้วนะ
ใช
เออ่เออ
บอกครูครูนะ ครูต้องท่องนี่นะ
อืม อืม
นักเรียนไม่ได้เก่งนะ
อืม
อืม
นี่ก็ขับได้แต่ว่าก็วิ่งปกตินี่แหละแล้วก็ไม่ต้องไปสวิสวัสเหมือนเขา
ใช
วิ่ง่ตามที่เขาวิ่ง
ค่ะ ใช่
อืม อ่าเริ่มเข้าใกล้ข้างหน้าก็ยกคันเร่งเบาๆนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะเออฮะ
ค่ะ
ก็วิ่งตามมาก่อน เอ๊ะ วิ่งตามมาก่อนนะอยู่เลนนั้นนะอยู่เลนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว จะพาแซงดีไหมนะ จะพาแซงดีไหมนะ อ่ะวิ่
อย่าเลยให้เขาแซงไปเถอะ
งตรงมาก่อนนะ
จ้ะ
อ่ะเติมคันเร่งอีกหน่อยนึงจ้า อ่าฮะ หลังคันดำนี้เราจะออกขวานะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะดูกระจกมองข้างออกได้ไหม
ได้ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวมาปุ๊บอ่ะปิดไฟเลี้ยวแล้วเติมคันเร่งตามจ้ะเดี๋ยวเราจะหาจังหวะเข้าข้างหน้าฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้คือพี่พี กับสาวน้อยเซ็กซี่เซ็กซี่ไหม
<laughs> ไม่เซ็กซี่เลย
ไม่เซ็กซี่เลย เติมคันเร่งหน่อยจ้ารถขึ้นเนิน เออ
สาวน้อยโกโก้
สาวน้อยโกโก้
อ่า สายฮาค่ะครู
สายฮา วิ่งตรงมาก่อนนะจ๊ะเติมคันเร่งอีกหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค มา เดี๋ยวเราจะไป แซงหน้ารถกระบะคันที่สองนะคันสีน้ำเงินคันแรกรถกระบะคันที่สองเพิ่มความเร็วอีกหน่อยครับ เพิ่มความเร็วอีกหน่อยนะ วิ่งตรงมาก่อนนะ วิ่งตรงๆมาจะพาแซง ฮะวิ่งตรงมาก่อนจ้า กดคันเร่งอีกหน่อยได้ไหมครับ โอเค รถขึ้นเนินก็ต้องเติมคันเร่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีทางไม่มีแรงส่ง กดคันเร่งมา วิ่งมาเลยกดคันเร่งเลยจ้า กดคันเร่งเลยจ้าวิ่งตรงๆมาจ้า ตรงๆมาเลยจ้า วิ่งตรงๆมาจ้าตรงมาอีกกดคันเร่งจ้า เดี๋ยวเราจะแซงด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับกดคันเร่งมาจ้า กดคันเร่งมาจ้า เติมคันเร่งอีกหน่อยจ้า เติมคันเร่งอีกหน่อยจ้ากดเลยกดเลย นั่นแหละ วิ่งตรงมา เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถหรือยัง เห็นแล้วเบี่ยงเข้ามาปิดไฟเลี้ยวแล้วดึงรถเข้ามาอยู่ในเลน โอเค ดึงรถเข้ามาในเลนจ้ะ โอเค มีกินเลนขวาหน่อยหนึ่งวิ่งตรงๆมานิ่งๆตรงๆมานิ่งๆจ้ะ ตรงๆมานิ่งๆจ้ะ นิ่งๆไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกไหลมาเลยคันเร่งมาเลยคันเร่งมาเลยไปให้พ้น คันเร่งมาจ้ะคันเร่งมา ออกขวาได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ่ะ ฮะ มา โอเคข้างหน้าเขาเลยคันเร่งแล้วเราเข้าซ้ายครับเข้าซ้ายได้ไหม
ได้ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าซ้ายมาจ้า อ่า โอเค โทรศัพท์เข้านะครับ
เลยไม่ต้องเรียน
นั่งเป็นคุณนายไม่ต้องขับเลยนะ
เออ
อืม
ทีแรกเราก็มันยุ่งยากเหมือนกันเว้ย พอตอนหลังเอาดูคลิปดูคลิปเอาดูไปดูไป
อืม
ดูไปแล้วก็ทำมืออะไรไปด้วย
อ่าฮะ แล้วคิดไหมว่าจะมาขับอย่างนี้ได้อะ
ไม่คิด
ไม่คิดเลย
ค่ะ
อืม
นั่นแหละ แต่ก็บอกตัวเองเหมือนกันนะว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจ
ใช่
แต่ก็จะบอกครูเหมือนกันว่าครูอย่าเร่งนะ
ไม่เร่งครูไม่เร่งอยู่แล้วครูเวลาผมสอนนะผมไม่เร่งอยู่แล้วผมดูนักเรียนออก
แล้วให้ครูแก้ไขเอานะว่าอะไรคืออะไร
อ่าฮะ
นั่นแหละ อย่างที่ครูสอนให้ท่องนะจ้างก็ไม่จำ
<laughs>
<laughs> ต้องมาจด
เออ
แล้วก็บอกครูแล้วก็นี่แล้วค่อยว่ากัน
เออ
นั่นแหละ
อันไหนที่มันยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ ค่อยๆทำไปผมไม่เร่งอยู่แล้ว ดูทรงนักเรียนถ้านักเรียนมา เค้นแล้ว เค้นแล้วเร่งแล้วไม่ได้ผมก็ไม่เร่งไม่ได้เค้นปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ผมจะไม่เค้น วิ่งตรงมาก่อนเพิ่มความเร็วอีกนิดนึงได้ไหมครับเราจะแซงรถกระบะด้านหน้า
ได้ค่ะ
ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม
ได้อยู่
เปิดไฟเลี้ยวเติมคันเร่งมาเติมไฟเลี้ยว อย่าเพิ่งปิดไฟเลี้ยวก่อนสีดำเข้ามาเร็วอยู่ในเลนก่อน
ค่ะ
รักษาความเร็วไว้อยู่ในเลนจ้ะ
ขึ้นสะพานไปก่อนเนาะคุณเนาะ
ครับผม
ไม่แซงกันละ
ไม่แซงก็ได้ ตรงมาก่อนนะ
ขอเลี้ยงความเร็วนั้นก่อน
อ่า อ่าฮะใช่ แล้วก็เลี้ยงความเร็วไป
ไปเถอะคุณอยากแซงไปไหนก็ไป
อืม
จะไปตามทางของฉัน
<laughs> ฉันจะไปตามทางของฉันฉันไม่ได้แช่ขวาฉันก็วิ่งซ้ายของฉันนี่แหละ
เดี๋ยวให้ฉันเก่งก่อน
อืม
ตอนนี้ฉันไม่เก่งฉันเป็นเร่งตัวเอง
อืม มั่นใจขึ้นไหมหลังจากเรียนแล้ว
โอเคค่ะครู
โอเคใช่ไหม
ค่ะ
อืม ดูทรงก็ขับรถคล่องขึ้นนะ
ค่ะ
ไม่กึกกักกึกกักเหมือนเมื่อเช้าละ ก็ไปได้เรื่อย
ก็อย่างที่บอกครูแหละขึ้นครั้งที่สองอ่ะ
ๆครั้งที่สอง
เออระบบรถยังไม่รู้เรื่องเลยอะไรเลยครูเห็นนั่นแหละ
<laughs> เออ
อืม
ไม่ได้ขับรถมา5 ปี
ใช
วันนี้เป็นวันที่สองด้วย
่ ใช
อื่ มแล้วขึ้นทางด่วนเลยนะ
ใช่
เออ อ่าฮะ
ครูจะให้ทำนั่นทำนี่เราก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยของครูด้วยอะไรด้วย
อ่า อ่าฮะ
นั่นแหละของตัวเองด้วย
อืม
มันให้เข้าเลน
เออใช่มันเตือนเพราะว่ารถเราเฉียออกนอกเลน
ใช่เชฟนอกเลนเตือน
เออ มันก็เตือนก็ดีนี้แหละเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราขับรถกำลังจะเฉีนะเออ เราจะได้ดึง แต่ตอนนี้ก็นิ่งอยู่นะ ไม่ได้ดึงไม่ได้แบบกระชากดึงมาฟึบฟับอันนี้ค่อยๆเดียนเข้ามาเออก็แสดงว่าที่เราฝึกมาเมื่อเช้าก็ได้ผล อืม
คือที่บ้านโน้นมันไม่รู้เลนไงคะครู
อ๋อ
มันทำทาง
ทำทางใช่ไหม
แล้ว ป้าเขาบอกเรากินเลนเราก็
อืม
เอ๊ะ เราก็ไม่รู้ทำไงแกก็ไม่บอกแกก็ดึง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 ลำพวงโอยพวงมาลัยเราแล้วนั่นแหละ
อืม
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเป็นครูคนหนึ่งของเรา
เออ
แต่เดี๋ยวไปไหนเราไม่มั่นใจเราก็หิ้วแกไปด้วย
<laughs>
นี่ก็จะหิ้วแกไปด้วยคืออะไรทาราบำบัด
เออ
กลัวว่าถ้าเกิดเราว่ายน้ำคนเดียวอะไรตะคริวกินแข้งกินขา
อืม เออ
มามันไม่มีใครเป็นเพื่อนมันก็ไม่ดี
เออ
เออ มันเกิดเป็นเกิดเหตุอะไรขึ้นมา
อ่าฮะ
นั่นแหละแต่เพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปด้วย
อ๋อ
แต่จะเอาใครไปด้วยขึ้นรถเราก็ต้องระมัดระวังอะเนาะ
ครับ
ถึงต้องยอมมาเรียนอย่างนี้แหละ
อืม วิ่งตามไปก่อนนะ
ค่ะ
วิ่งตามกระบะคันข้างหน้าไปก่อนเพราะเราจะออกขวาไม่ได้รถมาข้างหลังเยอะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีจังหวะผมจะพาแซงอีกรอบนึง
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะครูใครอยากแซงก็แซงไปเถอะ
<laughs> หนูขอวิ่งแค่นี้ก็ได้ค่ะครู
ใช่ใช่ขอเก็บนี่ก่อน
อืม
ขอให้ control พวงมาลัยขอให้อะไรได้
เออ
ประสาทสัมผัสอะไรก่อน
เออ
ดีนะครูวันนี้มันไม่เป็นอะไรเลยอะร่างกายอะ
ใช่ไหม
โอ้ปกตินี่โอ้โห ขอโทษนะคะครูสองส้นเท้าเนี่ย
เออ
เหยียบพื้นแทบไม่ได้เลย
อ๋อ
ว่า เรายังบอกว่ามันเล่นตลกอะไรเนี่ยทำไมมันต้องมานี่ด้วย
เออ เออ
ขยับไปขยับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเล่นซ่อนหากันเลย
อืม
เราไม่เคยเป็นเราก็หงุดหงิดนะเนาะ
อ่า เออแต่ช่วงนี้ไม่เจ็บไปแล้วนะ
ไม่เจ็บเลยค่ะครู
วันนี้ไม่เจ็บไม่ปวด
หรือว่าอยากมาเรียนนี่ด้วยอยากอะไรอยากเป็นอยากอะไรอ่ะ
เออ
เนาะ
อ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาออกขวาได้ไหมครับ เติมคันเร่งเลยครับ
ได้ค่ะ
แต่เราจะแซงรถกระบะด้านหน้าเติมคันเร่งหน่อยครับ ดึงเข้ามาอยู่ในเลนครับ เออจำที่เราซ้อมได้ไหม เติมคันเร่งครับปิดไฟเลี้ยว เติมคันเร่งครับเติมอีกหน่อยครับ ไป ดึงรถให้อยู่ในเลน วิ่งตรงมา วิ่งตรงมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเข้าซ้ายด้านหน้าหน้ารถกระบะนะวิ่งตรงมาก่อน วิ่งตรงมาก่อน วิ่งตรงมา ให้เลยก่อนนะ
นะ
อ่าฮะ เปิด ให้เลยก่อนนะอย่าเพิ่งดึงนะให้เลยก่อนดูกระจกมองข้างเห็นหน้ารถหรือยัง แล้วเบี่ยงเข้ามา เบี่ยงเข้ามาซ้ายเบี่ยงเข้ามาซ้ายเบี่ยงเข้ามาซ้าย ฮะปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปจ้ะ โอเค ยอดเยี่ยมมากครับนี่คือวิธีการแซงของวันที่2ในการจับรถคันนี้ เออ
<laughs>
ยอดเยี่ยมครับ
ครูรู้ไหมเมื่อตอนนั้นอ่ะอยู่ครูบอกเร่ง60เราบอกอุ้ยครูทำไมบอกให้เราเร่ง60
อืม
เราก็กลัวๆอยู่เนี่ย
เออ
อืม
นั่นแหละที่ผมให้เร่งมันจะได้ฝึก เพราะว่าบางทีเราต้องมีความเร็วบนถนนจริงๆมันไม่ได้วิ่งแค่60นะ
อืม
ตามไปเรื่อยๆจ้า
ตามไปก่อนนะคุณนะ
ตามไปก่อนครับ
ขี้เกียจนี่ละขี้เกียจแซงแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เจอกันเรียนกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบไปได้กันนะครับนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย